เศรษฐกิจของสหรัฐตอนนี้ถูกจับตามองว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดในการฟื้นตัวที่ชัดเจนแล้วก็ระยะยืนจริงหรือไม่นะครับเหตุการณ์แรกเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้บรรดาตลาดหุ้นเนี่ยกระดีกระดาไปแล้วและเป็นปัจจัยหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าหนึ่งยอดขายปลีก ปรากฏว่ายอดขายปลีกในเดือนพฤษภาคม มีเทียบสองอย่างถ้าเทียบกับเมษายนก่อนหน้านั้นในปีเดียวกันก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สถิติตัวนี้กลายเป็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งประวัติศาสตร์ของอเมริกาเพราะไม่เคยมีเดือนไหนเลยที่ยอดขายปลีกจะพุ่งขึ้นถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเข้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า นี่เป็นสถิติที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปีซะด้วยซ้ำไปก็คือถอยกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นปีแรกเนี่ยที่เริ่มมีการเก็บรายงานแล้วก็มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของการค้าปลีกที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนและชี้ภาวะเศรษฐกิจได้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนอกจากจะเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยยังสูงกว่าที่เขาคาดการณ์ว่าอ่ะพฤษภาคมเนี่ยให้อย่างเก่งก็น่าจะฟื้นตัวได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวจะว่ากันต่อ อันนี้คือเทียบระหว่างเดือนก่อนหน้านั้นคือเทียบเมษากับพฤษภาแต่ในทางการรายงานข่าวเศรษฐกิจหรือการเทียบแบบเป็นมาตรฐานสากลคือต้องเทียบช่วงเดียวกันกับในปีที่แล้วก็จะพบว่าต่อให้ไปเทียบช่วงเดียวกันกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะพบว่า ยอดขายปลีกในเดือนพฤษภาคมของปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีตัวเลขที่ปรับเพิ่มขึ้น ก็เป็นตัวเลขที่ถือว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นในกลุ่มค้าปลีกเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเองทีนี้หลายคนก็จะมองว่าโอ้โหค้าปลีกที่กลับมากระโดดตั้ง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าจำกันได้ใช่ไหมครับว่ามาตรการปิดเมืองล็อกเมืองล็อกดาวน์ปิดเศรษฐกิจปิดธุรกิจแม่ค้าขายกันเนี่ยปิดมาเนี่ยนะครับจนกระทั่งมาถึงช่วงประมาณอะไรฮะ ปลายพฤศกลางพฤษภาคมที่เริ่มมีแนวทางในการให้กลับมาเปิดเศรษฐกิจในอเมริกา นั่นแหละครับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเริ่มมีคนกลับไปซื้อของมากยิ่งขึ้นโอ้โหเราก็เห็นเลยนะครับว่ายอดขายปลีกเนี่ยเขาก็มีตัวเลขแบบขายปลีกทั่วไปก็คือรวมหมดเลยนะฮะกับอีกอีกจุดหนึ่งเรียกว่าขายปลีกพื้นฐาน คือตัดตัวตัดกลุ่มสินค้าบางประเภทออกเพราะกลุ่มสินค้าพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มสินค้าที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงตามฤดูกาลไม่ใช่สินค้าที่แบบว่ามีอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็แล้วแต่อันนี้เป็นหลักในการที่เขาจะดูว่าตกลงแล้วของจริงเนี่ยแค่ไหนนะครับถ้าดูยอดขายปลีกทั่วไปก็ปรากฏว่าเนี่ยนะครับที่ขึ้นมา สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับโอ้ เยอะเลยนะฮะ สินค้าที่ขายดีมากๆเลยก็คือเสื้อผ้าอุปกรณ์เสริมต่างๆนี่ขึ้นตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์กีฬาเครื่องดนตรีสินค้างานอดิเรกหนังสือนี่ก็พุ่ง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดขายรถยนต์นี่ก็ขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันยอดขายพวกอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เพิ่ม ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฟอร์นิเจอร์นี่ขึ้นมา แปดสิบเก้ ก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขายร้านอาหารและบาร์เห็นไหมเริ่มกลับมาเปิดได้เนี่ยเพิ่ม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราดูประเภทสินค้าเราก็จะทราบครับว่าที่เพิ่มเพิ่มอย่างนี้เพราะอะไรฮะมาตรการล็อกดาวน์ทำให้อะไรครับออกไปไหนไม่ได้ ออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านไปทำงานก็ไม่ได้ก็ต้องต้องทำงานทำงานที่บ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ที่บ้านก็จะเกิดอะไรครับก็ต้องหาสิ่งที่มาคลายความเครียดนอกจากการทำงานแล้วเช่นอะไรฮะหนังสือเครื่องดนตรี โทรทัศน์ วัดอินเทอร์เน็ต เสื้อผ้าได้เวลาทำและที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงล็อกดาวน์คืออะไรใช่ไหมฮะ ประเทศไทยก็เหมือนกันนะฮะ ผมมักจะเห็นว่ายังมีงานก่อสร้างตกแต่งซ่อมแซมปรับปรุงเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะเลยในช่วงที่เราปิดประเทศหรือว่าปิดภาคธุรกิจเมืองไทยก็เจอ ลองขับรถไปดูเนี่ยก่อนหน้านี้จะรู้เลยนะครับเอ๊ะ ผู้รับเหมาก็ยังได้งานนะช่างซ่อมแซมตกแต่งบ้านไม่ว่าจะพื้นทรุดตกแต่งใหม่หรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างใหม่เลยเนี่ยได้งานทำกันตลอดเลยนะฮะเหมือนกันฮะนั่นคือที่ว่าทำไมยอดขายที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ตกแต่งถึงได้เพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับทีนี้เนี่ย พอเราไปเทียบกันอันนี้ของจริงคือถ้าเราเทียบเดือนพฤษภาคมของอเมริกายอดขายปลีกกับพฤษภาคมในปีที่แล้วอันนี้ตก หกเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ได้ขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนี่แหละครับเป็นของจริงซึ่งทำให้เห็นนะครับว่าถ้าหากว่าไปดูว่ายอดขายปลีกขั้นพื้นฐานไม่รวมพวกสินค้าที่ขึ้นลงตามฤดูกาลหรือว่าตามโปรโมชั่นก็คือไม่นับรถยนต์ไม่นับราคาเชื้อเพลิงไม่นับวัสดุก่อสร้างไม่นับบริการอาหาร ก็จะพบว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด เมษายนเท่านั้นเอ่อ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในขณะที่เดือนเมษายนตอนนั้นลบถึง สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขแค่ตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้โดนัลด์ทรัมป์จับมาทวิตเมื่อคืนทันทีฮะบอกว่ายอดขายปลีกที่เป็นประวัติการณ์มีผลกับเรื่องการจ้างงานตลาดหุ้นก็จะกลับมาสดใส และบังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบก็ทำให้คณะทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบขาวเนี่ยเปิดกระแสข่าวประเด็นนี้จุดขึ้นมาเมื่อคืนเลยว่าคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบขาวนั้นกำลังจะเสนอ โครงงานในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่าสามสิบสองล้านล้านบาท โอ้โหข่าวนี้เปิดเมื่อคืนเลยนะมันถึงได้เป็นปัจจัยบวกให้ตลาดหุ้นขึ้นอยู่จุดหนึ่งด้วยทีนี้ถามว่าไอ้มูลค่าของการกระตุ้นเศรษฐกิจแผนงานที่ตอนนี้คณะทำงานของทรัมป์กำลังจะชงเรื่องเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะประกาศกันหรือเปล่าแล้วก็ต้องผ่านการพิจารณาของทางด้านสภาด้วยเนี่ย จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการทุ่มเม็ดเงินไปที่โครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐอเมริกาก็คือเม็ดเงินงบประมาณที่จะไปสร้างถนนและสะพาน สอง จะจัดส่วนหนึ่งในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับระบบโทรคมนาคมในยุคที่เรียกกันว่า ห้าจี นะสองอย่างนะฮะคือพูดง่ายว่าแผนเขาหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทุ่มให้กับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับยังจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการวางระบบสื่อสารแบบบรอดแบนด์ในพื้นที่ที่ห่างไกลแม้ถ้าเป็นประเทศไทยนะสื่อก็จะใช้คำว่าอะไรฮะเน็ตชายขอบอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเนี่ยนะฮะทรัมป์เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาครับในคืนที่ผ่านมานะเพื่อที่จะให้เป็นประเด็นที่ดูเหมือนว่าสร้างจิตวิทยาให้กับคนชาวอเมริกันเหมือนกันว่าขณะนี้เนี่ยดูสิ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพลิกผันพลิกโผอยู่ดีๆก็พุ่งขึ้น ตัวเลขของคนอเมริกันที่ตกงานขอใช้สิทธิ์ระหว่างสัปดาห์ในช่วงยามว่างงานปรากฏว่าตอนนี้ก็มีตัวเลขที่ลดลงในแต่ละสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นสัญญาณหนึ่งแล้ว ต่อมาขายปลีกเมื่อคืนกลับพุ่งอย่างชนิดที่เป็นประวัติศาสตร์ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเชื่อหักปากกาเซียนทุกคนหมดเลย นะฮะทรัมป์ก็เลยใส่ การกระตุ้นเศรษฐกิจที่เขาจะเสนอให้กับรัฐสภาของอเมริกาอีกหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งโครงการนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาตรการก่อนหน้านี้ที่ออกมาช่วยเหลือเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดฉุกเฉินอะไรกันเลยนะครับเห็นไหมฮะว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีสีสันเรื่องของพวกนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งน่าจับตามองนะครับว่าเศรษฐกิจอเมริกานั้นจะฟื้นตัวตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ